อันนี้นกซับปางทอง ไอ้นนกต่อ
นกต่อนะเสียงเล็กนะ
เพิ่งได้6-7 ตัว
มาเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนกอีกหนึ่งบ้านแล้วกันนะครับ นี่เลยมีนกหลากหลายสไตล์นะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ลานนะครับ เป็น ผู้ใหญ่เก่านะ เป็นมีนกต่อดีๆนะครับ มากมายเลย นะมาเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้รับชมด้วยกันว่าแต่ละตัวมีนกอะไรบ้างนะสวัสดีครับผู้ใหญ่ลานสวัสดีครับเดี๋ยวผมให้ผู้ใหญ่แนะนำว่า
ครับ
นกของผู้ใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มตัวแรกเลย
นี่สามกุก
ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
สามกุก
สามกุกนี่ผ้าแดงนะ
ผ้าแดงตัว
เมื่อกี้ผมเอามาเทียบผม
นี้เทพนม
ตัวนั้นเทพนมเมื่อกี้ผมเอามาเทียบผมจะดูว่า เขายกสวยไหมแต่เขาก็ยกอยู่นะเมื่อกี้เห็นยกอยู่ ก็เลยมาเทียบเมื่อกี้นี้นี่ตัวนี้เป็นเทพนมนะ ครับเมื่อกี้ลืมตั้งกล้อง เดี๋ยวแยกมาใหม่เดี๋ยวให้เขาคูใหม่แป๊บหนึ่ง นะอ่ะแยกไป เดี๋ยวดูเทพนมตัวนี้เทพนมตัวนี้ยกสวยนะ เดี๋ยวเรามารอใหม่อ่ะตัวนี้เป็นเทพนมตัวนี้เทพนมตัวนี้ขันกี่กุกครับผู้ใหญ่
เทพนมสองกุก
สองกุกนะ
ครับ
ไม่มีอ่าง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่างอ่ะเริ่มจากตัวนี้เลยตัวนี้สามกุกเนี่ย
สามกุก
อ่ะสามกุกนกเก่ายัง
นก2 ปีกว่า
นก2 ปีกว่านะอ่ะผู้ใหญ่ขายเท่าไหร่
ตัวนี้2,000
อ่ะตัวนี้2,000 เทพนม
ตัวนี้ 2,000
เทพนมเท่าไหร่นะ
2,000
2,000เทพนม 2,000อ่ะเมื่อกี้ยกอยู่มาแล้วมาตัวริมนุช
ครับ อันนี้กุกเดียวโยนเพาะ
ตัวนี้
เสียงค่อนข้างโต
เสียงค่อนข้างโตเนอะ
แม่พันเดียว
ตัวนี้พันเดียว
ใส่พเนียดแล้วใส่
นก เข้าพเนียดแล้วนกต่อ
เข้าพเนียดแล้ว
ครับนี่เลยประมาณนี้ฝนตกทั้งวันนะตั้งแต่เช้ามาเลยนะผู้ใหญ่นะ ฝนตกทั้งวันเลยก็เนี่ยเพิ่งจะได้มาอ่ะ
อันนี้กุกเดียวคูอ้าง
ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกคูอ่างนะเสียงประมาณไหนผู้ใหญ่
ครับ เสียงค่อนข้างโต
เสียงค่อนข้างโตมีคารมดีไหม
มีอยู่ตัวนึงมี
เป็นไง
ประมาณ4 อ่าง
ประมาณ4อ่างอ่าง4คำผู้ใหญ่ขายเท่าไหร่เอ่ย
พันเดียว
1,000อ่ะมา
เนี่ยนกฉัดเดียวกันทั้งหมดเลยขาย1,000พวกนี้
ตัวนี้เสียงโตนะครูอยู่เมื่อกี้นี่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
เสียงเล็ก
ตัว
ไอ้พวกนี้เสียงโตกว่า
เสียงโตนี่แล้วตัวนี้
อันนั้นนกต่อ
ตัวนี้นกต่อนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปชม
อันนั้นครับ เนี่ย 1,500ได้7
นก
ตัวเคย4 โมงเย็นได้2 ตัวเหมือนกันตัวนี้
เนี่ยนะ
อ่ะ
อ๋อ
มีต่อได้2 ตัวอยู่นู่นตัว
ต่อ อ๋อต่อทีครั้งละ2 ตัวก็เคยได้นะ
ครับได้
เดี๋ยวเราชมข้างในก่อนโซนข้างในนี่ของผู้ใหญ่มีนกประมาณกี่ตัวนะ
60
60 ตัวมาเดี๋ยวเราพามาชมหมด60 ตัวเลย
ครับ
ว่ามีนกอะไรบ้างนะมา เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับตัวนี้เจ้าสามกุกนะอ้าวเดี๋ยวเริ่มจากหัวนี่ก่อนเลยครับผู้ใหญ่เนี่ย ตัวแรกนี่เป็นกิ
ครูอ้าง
อะ
กุกเดียวครูอ้าง
กุกเดียวคู่อ่างเนอะ
ครับ
อ่างประมาณกี่คำผู้ใหญ่
เสียงดีก็3-4เหมือนกัน
3-4 คำเนอะ
ครับแต่นู่นกุกเดียวไม่มีอ่าง
ตัวนี้ได้เข้าพนงพระเนียดยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้วผู้ใหญ่ขายเท่าไหร่
1,000
1,000
นกรุ่นนี้1,000
มาเดี๋ยวเรา
โน่น 1,000นั้น
ไปชมริมข้างในกันอ่ะ นี่เลยตัวนี้
อันนี้
อะไรเนี่ยครับผู้ใหญ่
องค์สีแดงจริงแต่กุกเดียวอีกนี้เปลี่ยนนกเปลี่ยน
นกคารมเปลี่ยนดี
ครับ อย่างพวกนี้600ได้
ตัวนี้ขาย 600นกคารมเปลี่ยนนะ
ครับ 600อารมณ์เปลี่ยน
อ่ะ
นี่ใหม่ใหม่นกใหม่
อ๋
ไม่อยากปล่อย มันใหม่นี่ถ้าตัวนี้เล่นได้
อ ตัวไหนเล่นได้ตัวไหนเล่นได้
ตัวนี้เล่นได้
ตัวนี้เหรอผ้าเหลืองนี่เหรอ
ครับ
เล่นได้นี่ใส่พเนียดแล้ว
600ตัวนี้ยังไม่ใส่แต่ปิ๊บปิ๊บแล้วเก่งค่อนข้างเก่งนกมันเยอะ
อ๋อ
ผมไม่มีเวลาแล้ว
นี่นกไม่มีเวลานะมา
นี่ก็สองกุกเสียงโต
ตัวนี้สองกุกเสียงใหญ่ผู้ใหญ่ขายเท่าไหร่
ก็600
600เท่ากันนะ
เนี่ย600ตัวนี้ตัวนู้นตัวนี้ไม่ใช่ตัวนู้น600
ตัวนี้ไม่ใช่เนอะ
ตัวนี้ใช่
อ๋อตัวนี้ก็ใช่นะ
ตัวนี้เสียงดี
อ่ะตัวนี้กี่กุกผู้ใหญ่
กุกเดียว
มีคารมดีไหมตัวเนี้ย
เสียง เสียงเล็ก
อ๋อกุกเดียวเสียงเล็ก
ก็ นก ฉัดนี่มันส่วนมากจะเป็นนกต่อเก่ง
เหรอ
ที่เล่นน้ำจะเก่ง
ตัวนี้ก็เปิดอยู่600เนอะ
600 600 2-3 ตัวตรงนี้
600แล้วมุมเนี่ยผู้ใหญ่
ผมนั้นนกใหม่หมด นกใหม่หมดไม่
ตัวนี้โซนใหม่
อยากบอก มันมีเปลี่ยนอยู่แต่ว่ามันยังเล่นไม่ได้
มันก็ยังใหม่อยู่เนอะเราจึงไม่แนะนำนะ
ถ้าเงี้ยไปแล้วมันเล่นได้เลยไง
ตัวไหนเอ่ยตัวเหลืองนี่นะ
ตรงนี้เล่นได้เลยแล้วมั่นใจว่าเป็นนกที่จะต่อหมานด้วย
ตัวเนี้ยนะ
ครับมันมีเปลี่ยนมีอะไร
คารมดี
ครับแต่มันเป็นนกสองกุก
สองกุกเนาะ
ตัวนู้นก็สองกุกอะนกใหม่ตัวนู้นก็สอง
ตัวนี้ผู้ใหญ่เปิดอยู่600นะ
600
มาเดี๋ยวเราไปชมแถบหน้ากัน
เสียงโต
อ่ะตัวนี้เป็นนกอะไรครับเนี่ย
นกกุกเดียวเสียงโต
กุกเดียวเสียงโตเนอะ
แต่มันยังไม่เก่ง
เหรอ
ยอมรับว่ายังไม่เก่ง
ยอมรับว่ายังไม่เก่งผู้ใหญ่เปิดยังไงขายยังไง
ครับ ยังไม่เก่งยังไม่อยากบอก
อ่ะยังไม่อยากบอก
ไม่อยากบอก
อันนี้นกผู้ใหญ่ก็ตัวไหนนั่นก็เพาะไว้นะ
นกใหม่นกใหม่
จับคู่
นี่ได้มา2-3 เดือนใส่กรงไว้เฉย
อ๋อตัวนู้นน่ะแล้วตรงกลางเนี่ย
กรงกลางนกเพาะ
อ๋อ
นกเพาะ
แล้วเราเพาะได้กี่คู่เลยเนี่ยกรงกลางเนี่ย
ก็ได้แค่นั้นนะหมาเขากวน
เหรอ
หมามันกวน
อ๋อชุดหน้าที่ 3-4 ตัวนะ
3 ตัวนั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่พ่อใหม่พ่อเก่าขายไปแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูลูกเขานะ อันนี้คือชุดโซนหลังบ้านนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปดูโซนหน้าบ้านกันว่ามีนกพิเศษอะไรบ้างนะ
ไปดูบ้านก็ได้นกก็มีนกต่อ
พิเศษ บ้านนู้นเหรอโอ้โหทำไมมีหลายที่จัง
เนี่ยไป
ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน อีกบ้านหนึ่งอยู่ข้างหลังนู้นนะบ้านหลังสีชมพูนั้น มาแล้วมีอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ยชุดนี้
ตัวนี้นกต่อได้20 กว่าตัวแล้ว
ตัวนี้นกต่อได้20 กว่าตัวนะ
ครับ ไอ้นั่นนกใหม่เฉลยก็ทั้งนั้นแต่เก่ง
ตัวนี้คือคัดมาไว้โซนนี้
คัดไว้ เนี่ยคัดไว้เนี่ย มันเสียงเท่ากัน
อ๋อคือ
ไอ้พวกนี้600หมดนกปีกว่า
อ๋อ
600หมด
คูหมดแล้ว
ไอ้ เนี่ยคู่กับตัวนั้นไม่อยากขายเพราะว่าเป็นนกเสียงโตแต่มันขี้เกียจขัน
อ๋อตัวนี้นะครับแล้วผู้ใหญ่ตัวนี้ขายยังไง
ครับ ตัวนี้ก็1,500
1,500นกต่อตัวเก่งเลยนะ
ครับ
โอ้เรามาหลบไปหลังบ้านเลยนะแล้วมุมนู้นน่ะมุมนู้นมี
มุมนกก็มีนกใหม่มีเก่งอยู่ตัวนึง
เดี๋ยวเราไปชมกันซิว่าเป็นยังไง
เคยเอาไปแล้ว1,200แล้วเอามาคืน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเอาไปแล้วไม่ขัน
เนี่ยเหรอ
แต่ว่า ขันเก่งมากนกตัวนี้ถ้าอยู่บ้านนะ
อ่า
เขาบอกว่าเอาไปไม่ขันแล้วมาคืน
อืม
ก็เปลี่ยนให้เขาไปเนี่ย
อ
พอืมาถึงแล้วก็บอกไปคืนแล้วผู้ใหญ่
ม ทำไมอ่ะ
เอาตัวเก่านี่แหละบอกเฮ้ยไหนๆมาแล้วก็เปลี่ยนไปเฮ้ย
เหรอ
ครูอ้างเสียงเล็ก
อ๋อขวางเสียงเล็ก
เสียงเล็ก
เขาเคยมาซื้อไปแล้ว 1,200
เขาเคยมาซื้อไปแล้ว1,200
ทำไมไปอยู่บ้านเขาแล้วไม่ขันนะครับเนี่ย
ไม่รู้เป็นไงไม่รู้มันอยากอยู่กับเรา
มันเคยเป็นนกต่งนกต่อไหมหรือยังไง
ผมก็ต่อได้เนี่ย
อ๋อเป็นนกต่อเหรอแต่ย้ายบ้านไม่ขันตัวนี้นะ
ผมก็ต่อได้เนี่ย ย้ายบ้านไม่ขัน
เออแปลกจังเลย
เนี่ยดูขี้มันเนี่ยขี้สวยนี่นกใหม่นี่ก็600
อืม
อันนี้มันรุ่นตั้งแต่ที่แกไป1,500นะ
เหรอ
เนี่ย
อ๋อรุ่นชุดก่อนนู้นนะ
ตามเสียงเล็ก
แสดงว่านกหลายปีแล้วเนี่ย
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปชมหน้าบ้านกัน
ไอ้ 1,500มันขี้เหร่ที่ไหนอะนกอ่ะ
มาเรามาดูโซนเทพนมแล้วเทพนมตัวนี้มันยกทุกครั้งเลยเนาะ
ยกทุกครั้ง
ยกทุกครั้ง
แต่ว่ามันไม่ค่อยยกคู่เหมือนในตัวนั้นไง
ไอตัวที่ผมเอาไปอะนะ
อยากซ้ายก็ซ้ายอยากขวาก็ขวาอยากคู่ก็คู่อย่างเงี้ย
เหรออ๋อบางทีก็ยกข้างเดียว
บางทียกข้างขวาส่วนมากจะหนักข้างขวา
อ๋อส่วนมากยกข้างขวา
ย กสุดเลยนะไม่ใช่ยักไหล่นะ
อ๋อแล้วก็บางทีก็ยกข้างซ้ายนานๆจะยกสองปีก
นานๆยกสองปีก
แต่ที่ผมไปนี่ตอนนั้นยกสองปีกตลอดเลย
มันขึ้นปั๊บไอ้นั่นยกของปีกเลยตั้งแต่เริ่มขันที่แรกเลย
อันนั้นเทพนมนะ
นั่นเทพนม
ไอ้ตัวนี้จะติดบางไพหน่อยๆจะติดบางไพก็ มีซ้ายมีขวา ก็มียกคู่
แล้วก็
แต่ยกทุกครั้ง
มีอย่างที่เขาบอกว่าอะไรนะคายมนต์ฤาษีมีตวง ขัน
ฤาษีไล่มน
ไป ขันไปสะบัดหน้าไปงี้
อยู่ไหนเอ่ย
นู่นแหละไอ้ผ้าเหลืองเราไปมาแล้ว
ไหน อ๋อผ้าเหลืองตัวหลังนู่นใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อเป็นฤาษีไล่มน
ครับ
มันสายดีไหม
มันก็ขันไปมันสั่นๆมันก็ผิดสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะอย่างเขาว่า
โอ้ อ๋อ มันน่าจะอย่างเขาว่านะวันนี้มีไฮไลท์ก็ มีครูอ่างมีสามกุกมีเทพนมนะเดี๋ยวผมนำกลับไปนกชุดนี้นกนั่น
กุกเดียวจังโตตัวเนี้ยเจ้าของยังรักเลยนี่ตัวนึงเจ้าของยังรักไอ้เนี่ย
ครับ ตัวนี้คู่ดีนะตัวเมื่อกี้นะตัวนี้เสียงดีเลย
ไอ้นี่นกซับบางทอง
เหรอ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมโซนหน้ากันผู้ใหญ่ อ่ะตัวเหลืองนี่เป็นนก
นกต่อ
ต่อ
ได้ประมาณ6-7 ตัว
อ๋อนกต่อ6-7 ตัวแล้ว
ครับ
ติดนกแล้ว
ก็ติด2
เสียงเล็กนะตัวนี้ครูอยู่เมื่อกี้นี้กี่กุกครับเนี่ยที่ว่าติด2 ตัวใช่ไหม
กุกเดียวไอ้นี่กุกเดียวครูอ่างด้วย
อ๋อครูอ่างด้วย เห็นอ่างอยู่อ๋อกุกเดียวครูอ่าง อันนี้ผู้ใหญ่ขายยังไง
1,500ตัวเนี้ย
ตัวนี้1,500เนอะ
แต่ถามว่าตัวเจ้าของเสียดายรักเพราะว่าเพิ่งเล่น
อ๋อตัวนี้ตัวรักนะแล้วเขาชวาเป็นยังไงเนี่ยเขาชวา
เขาว่านกใหม่
อ๋อนกใหม่นะ
นกต่อเขาเอานู่นเสียงดีตัวนั้น
ตัวไหน
ตัวนู้นเสียงดี
เขาชวานะ
ครับ
อ๋อที่ว่ามีข้างหลังนู้นตัวหนึ่ง
นกป่าเสียงดีนี่เนี่ยกรงขาวนี่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเสียงดี
เนี่ยนะกรงข้างสามกุกเลยนะ
ถ้าได้นี่มา2 คืน ไอ้แมวกินนกต่อไปเลย
เอาแล้วชวานี่ขายยังไงเนี่ยที่ว่าเถียงดีเนี่ย
โอ้ยังไม่อยากขายแล้วมันมีน้อยยังไม่ขาย
โอเค อ่ะมา เดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปกันตัวนี้เป็นนกอะไรครับเนี่ย
อันนี้นกหลังบ้านเนี่ยขึ้นไวมาก2 ปี
นก2 ปี
นี่ก็600เหมือนกัน
อ่ะตัวนี้ขาย600ตัวนี้กี่กุกไม่รู้ผู้ใหญ่
กุกเดียว
ครับคูแล้วไม่มีอ่างใช่ไหม
ไม่มีอ่าง
อ๋อไม่มีอ่างครับผมอันนี้ก็ชวานะ
ปิ๊บปิ๊บอะไรหมดเลย ปิ๊บปิ๊บมันปิ๊บแล้วนะนก
ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บไปนะ
นี่ก็ปิ๊บแล้ว
อันนี้ก็ขยับปีกแล้ว
นอนตูดโปงปิ๊บปิ๊บปิ๊บหมดแล้ว
ตัวนี้กี่กุกครับเนี่ยผู้ใหญ่
กุกเดียว
กุกเดียว
เสียงเท่ากันลมเมื่อกี้
เหรอ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ฝึก
ยังไม่ได้ฝึก ยังขยันคูไม่กลัวคนเลย
ตัวนั้นตัวนี้ขยันคูดีตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะไอ้ผ้าเนี่ย
1,100ถ้าชุดเนี้ย1,100เนี่ย
<coughs> มาผู้ใหญ่ ตัวนี้นกกี่กุกครับเนี่ย
ตัวนี้กุกเดียวอกล่อง
<coughs> อ๋อตัวนี้เป็นอกล่องนะ
อกล่อง
ไหนผมขอชมหน่อย
อกล่อง เล็บ ยาวเฟ้ยเลย
อกล่องเล็บยาวอกล่องเล็บคุด
เล็บยาว เล็บยาวยาวเฟ้ยเลย
ไหนผมขอ เล็บยาวจริง เล็บเป็นคุดเลย
ขี้สวย ขี้สวยมาก
เล็บยาวบึ้ดเลย ยาวกว่านกปกติทั่วไปเยอะ
สังเกตดูได้ว่าจะไม่มีหางปุ้นนก
อ่ะ เดี๋ยวผม บอกราคา FC หน่อยไอ้เล็บยาวๆเนี่ยอกล่องๆเนี่ยขายยังไง
โอ้โหใจว่าจะขาย2,000นะตัวเนี้ย
โอ้
รักมากเลย
เอาย่อมๆให้ด้วยให้ FC จับต้องได้หน่อย เอาย่อมๆให้ FC จับต้องได้
ใจอยากขาย2,000 1,500ไป
1,500ไปใช่ไหมตัวนี้1,500ไปโอ้โหเล็บยาวบึ้ดเลย
ครับ
ขายกี่กุกอกล่องตัวนี้
กุกเดียว
กุกเดียว
ปิ๊บแล้วลงนอนกรงแล้วแต่ยังไม่เคยใส่พะเนียดนะ
นอนกรงดี อ๋อแต่ว่าเป็นนกอกล่องเล็บคุดขาย 1,500
ครับ ครับ
เสียงก็เป็น
เสียงค่อนข้างโต
เสียงค่อนข้างโตนะกุกเดียว
แต่ ขันไม่ดังเหมือนกับไอ้พวก3 กุก
อ๋ออ่ะมาผ้าเหลืองนี่
ตัวนี้2 กุก
2 กุก
เสียงกลางค่อนข้างใหญ่
เสียงกลางค่อนข้างใหญ่เนอะ
ครับ
ตัวนี้ขายยังไง
ตัวนี้ก็600
ตัวนี้เอา600เนอะ
เพราะยังไม่ใส่พะเนียด
อ่ะมาตัวนี้อะไรเอ่ย
นี่จะคู่กับไอ้ตัวคู่เก่ง
ตัวเนี้ยนะตัวเหลืองนี่เหรอ
นกตัวนี้นกซับบอล
ตัวไหนตัวผ้าสี
ตัวเนี้ยนกซับบอล
สีฟ้าเนี่ยนะ
ไอ้ตัวนี้นกได้มา2 วันนี้
อ๋อตัวนี้นกหมายถึงว่าดิ้นจัง
เป็นโต
อ๋อตัวนั้นคู่กับไอ้ตัวครูเก่งเมื่อกี้นี้
ครับ
อ๋อไปต่อมาได้จากพี่ซับบอล
ครับซับบอลเขาซับบอลเลยตัวเนี้ย ครูเก่งเหมือนกันเสียงเท่ากัน
ตัวนี้ขายเท่าไหร่
ตัวนี้ก็1,000ถ้าฉัดเนี่ยเอา1,000นะเพราะว่าเป็นนก2 ปีแล้ว ตัวนี้ใส่พะเนียดแล้วตัวนู้นใส่พะเนียดแล้ว
อ๋อ อ๋อตัวนี้เคยใส่ไปเนี่ยแล้วไปต่อเล่นแล้ว
ครับ
อ๋อขายอยู่1,000
ครับ อีตรงนี้
มา
ตัวนี้เอาใครเอาไปก็ไม่กลัวอะไรยังไงก็เล่นได้แน่นอน
ตัวไหน
ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวครูเก่ง
อ๋อไอตัวครูเก่งตัวนู้นนะยังครูไม่เลิกเลยนะ
ก็นกต่อ
อ่ะแล้วตัวต่อไปนี่ครับ
ไอ้นี่นกต่อเก่า
นกต่อเก่า
สองกุกผู้อ้าง
สองกุกคูอ่าง
ครับ
ไอตัวเสียงใหญ่เมื่อก่อนนี้หรือเปล่า
ถึงใหญ่อยู่โน้นในกรงโน้น
อ๋อเอาไปทำพ่อนกพ่อแล้ว
ทำพ่อนกแล้ว
แล้วตัวนี้ตัวไหนเนี่ยสองกุกคูอ่าง
ไอ้นี่มันมาจากภูเขียวเนี่ย
เหรอ
เขาซื้อไปแล้วเขามาคืนให้ค่ากง
ทำไมอ่ะ
พอเข้ากงไป7 ลูก
อ๋อเขาเอากรง
เขาไม่เอาตังค์ให้เลยขอคืนนกต่อเราไม่มีแล้วไงเขาซื้อไปหมดอ่ะ
อ๋อ เขาเอานกต่อเราไปแต่ว่า
เราไม่มีนกเล่นก็เลย
เขาซื้อนกต่อไปแต่ว่าเขามาเอากรงไปแต่เขาไม่จ่ายตังค์เราก็เลยหักหนี้โดยการเอานกเราคืน
ขอตัวนี้คืน
อ๋อ
ขอตัวนี้คืน
อ้าวแล้วตัวนี้ขายเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้1,500
ตัวนี้1,500เป็นนกต่อเก่านะเล่นดีไหมครับเนี่ยเขาบนงมาเนี่ย
ไม่กลัวอีเหี่ยวไม่กลัวอีกาไม่กลัวกระเบาทั้งนั้นเลย
ตัวเนี้ยนะ
ครับ
เล่นดี
เล่นดี
ไม่กลัวอะไรเลย
ไม่กลัวอะไรเลย ก็
กี่กุกนะครับเนี่ย
สอง
สองกุกนะ
มีติดครูอ้างด้วย
อ๋อมีติดคูอ่างนะ
ครับ
ขายเท่าไหร่นะ1,500
1,500
อ่ะมาเราไปชมตัวต่อไปกัน
ตรงนี้600
ตัวนี้600เนาะ
สองกุก
สองกุก
ขี้สวย
เหรอ
ขี้มันเคยถึงคอนี่ยังมีเลยไหม
อ๋อนี่เราปัดทิ้งไปแล้ว
มันปัดทิ้งไปแล้วมันเคยถึงคอเลยตัวนี้ขี้สวย
อ๋อ ขี้เป็นกองนั่นเลย
ครับ กองเจ้าของก็รักอยู่
อ๋อตัวนี้เราชอบอยู่
สองกุก
สองกุกขาย
600
600มาเรามาชมตัวต่อไปกันตัวนี้อ๋อนี่สิที่ว่าพ่อแม่ที่เพาะหลังบ้าน
ก็พ่อมัน
อันนี้นกเราเพาะเอง
พ่อหน้าตามอย่างนี้เนี่ย
อ๋อพ่อมันหน้าด่างๆอย่างงี้
ครับ กุกเดียว
กุกเดียว
แล้วได้ตัวผู้หมด3 ตัวเลย
อ๋อไม่ได้ข้อละตัว
พอกับตัวหมากดหมาแมวกวนมันก็เลยไม่ได้ลูกใหม่เลย
นี่มันก็คูหมดแล้ว
โอ้ยนี่มันเล่นได้แล้วมัน
ฮะ
3 ปีแล้วไอ้พวกเนี้ย
อ๋อนก3 ปี
3 ปีแล้ว
แต่ว่าลูกผสมนี่มันเล่นง่ายนะขึ้นต้นไม้มันก็เอาดีเนาะ
ผมไม่เคยไปไหนเลย ไม่เคยไปไหนแล้วเสียงโตด้วย
มันเล่นง่าย อ่ะเรามาชมตัวต่อไปกัน
ไอ้นี่ก็600ตัวนี้ยังไม่เคยใส่พะเนียดแต่นกรุ่นเดียวกันหมดเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่เกิน อ๋อแล้วตัวต่อไปครับตัวนี้เป็นลูกผสมเหมือนกันเป็นลูกเขาเหมือนกัน
ไม่ใช่ลูกเขาไอ้นี่นกป่าแต่ขอบตาขาว ไอ้นี่สองกุกมั่งกุกเดียวมั่ง
เหรอ
ครับเนี่ยไอ้นี่เปลี่ยนทำท่าเรียกครูแล้วก็โยน ไอ้นี่เปลี่ยน
เรี ยกครูและโยน
ครับ
อ๋อเป็นนกคารมเปลี่ยนดี
เจ้าโตโตโคโก้เงี้ยเจ้าโตโกโคโก้ไปประมาณ
อืม
5-6 คำแล้วถึงจะโยน
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ผมนั่งฟังอยู่
ตัวนี้ก็ขายเท่ากัน
เข้าการ600พ่อยังไม่เคยใส่
อ่ะมาเราไปชมตัวต่อไปกัน
ตัวนี้1,000
อ้าว1,000มีพิเศษยังไงเอ่ย
อันนี้ครูเก่งครูอ้าง
ครูอ่าง
ครับ
ครูเก่ง
ครูเก่ง
อืม
แต่โยนไม่ค่อยเพาะเท่าไหร่แต่ครูเก่ง
แก่ครูหน่อยแต่โยนไม่เพาะ
แต่ โยนไม่เพาะ
อ่างประมาณกี่คำนะ
1,000
มันอ่างประมาณกี่คำ
อ้าง สี่ประมาณ4ครับ
4 คำขาย1,000
1,000
อ่ะมาเราไปชมตัวต่อไปกัน
มีตัวนึงนี่ก็ขาย1,000
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้โยนเพาะแต่ว่าไม่อ้าง
อ๋อตัวนี้ครูธรรมดา
ธรรมดา
เป็นนกต่อ
ไม่ต่อแต่เคยใส่พะเนียดแล้ว
อ๋อเคยใส่ไปเนี่ยแล้ว
แต่ยังไม่ไปต่อไปไกลบ้านอะไรเงี้ยไม่เคย
อ๋อเราก็ต่อเลาะบ้านเนี่ยนะ
ก็ผมจะมีเวลาไปดูนกที่ละ <laughs> มันเยอะ
<laughs> อ๋อ
ไอ้พวกนี้นกเพาะ ไม่อยากขายไป
โห ตอนนั้นผู้ใหญ่ก็ซุดไปทีนึงเนอะที่ว่า
รถชนตอนนั้นน่ะที่มารถชนแล้วผม
เอาเลย ตอนนั้นผมมารถชน
ใช่
แล้วมาเป็นอะไรอีก
เส้นเลือดสมองแตก
แค่เลือดสมองเรียกเพิ่งฟื้นได้เนอะ
เพิ่งฟื้นได้
ทีแรกผมก็นึกโอ้โหแย่แล้วเนอะ
ลงแหลงข่ายได้หมด
ตอนนี้ได้แล้วต่อนกต่อหนูได้แล้ว อ๋อ
เขาซื้อไปตั้ง4 โมงกว่าแล้วเขาบอกผู้ใหญ่
เออ อืม
ไอ้ตัวนั้นมาต่อได้2 ตัวแล้วนะบอกยังมาเยาะเย้ยกันอีกเนาะ
เพราะว่าเราก็แย่อยู่ตอนนั้น
ผมขายไป 2,500 ตัวนั้น
นะ
เขาซื้อไป4 โมงกว่าแล้วบอกผู้ใหญ่ได้ 2 ตัวนะ
อืม อ๋อเนี่ยครูดีอยู่เนี่ย
ดูดีหน้าขาวดู
มันครูทุกตัวพอดีเราไปอยู่มันใกล้กรงมันเกินไปนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็อาจจะตื่นเนาะเพราะเราแปลกหน้าจริงๆก็ครูทุกตัวนะ
คุณทุกตัวถ้าเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนที่ไม่ได้เลยแปลกหน้าไม่ได้เลย
อืม อืม
ก็ดูหางก็รู้ หางไม่มีปุ้นสักตัว
อืมหางสวยทุกตัวหางไม่มีช้ำทุกตัวเลยเนี่ย
คำว่าดิ้นเท้านี่ไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสอยดาวอย่างรูปนั้นไม่
อืม อืม
มีสักตัว
นะครับ นี่ครับราคาก็อย่างที่ว่าก็ตามที่ผมรีวิวเลยนะผู้ใหญ่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะคัด ตัวพิเศษพิเศษกลับบ้านไปแล้วกันนะครับเอาไปดูแลอย่างเงี้ยเทพนมสามปุกอะไรประมาณนี้พวกครูอ่าง หรือว่านกต่อเก่งๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะ
ถ้ายังไงเก่งเป็นต่อถ้าตัวเนี้ยโยนเพาะถี่คูเก่ง
ครับ ตัวไหนเอ่ย
โยนเก่งตัวนี้
ตัวผ้าแดงนี่เหรอ
ผมจะบอกให้เลยถ้าจะไปเล่นนะเจ้าของก็รัก
อืม ครับ ผมว่าจะคัดตัวดีๆไป
เนี่ยกูอ้าง
เนี่ย
เจ้าของก็รัก
เนี่ยตัวนี้มีอ่าง
อันนี้ นี่นกต่อ
อยู่เมื่อกี้นี้ ฮะ
นี่มีอ่าง แต่นกต่อ ตัวนี้ยังไม่อยากขายเดี๋ยวก็หมดมือก็
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวผมคัดตัวดีๆไปแล้วกัน
เป็นเรื่อง
ถ้าผมชอบตัวไหน
เนี่ยอย่างเงี้ยให้1,000 1,000เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันลองใส่พะเนียด
คัดเอาไปแบ่ง FC ผมไม่ได้นั่นหรอกเพราะว่า
เอาแค่โยนให้เขาได้ยินเนี่ยเขาก็เอาแล้วยังไงก็ไม่รอ
ตัวไหน
ไอ้นี่กับไอ้นู่นโยนเพาะ
เสียงดีจัดเลยเหรอ
อย่างดีโยนเพาะ
ตัวเนี้ยเหรอ
ไอ้นี่ครูอ้าง
อ๋อ แล้วก็ตัวผ้าแดง
ไอ้นี่ก็ โยนเพาะแต่ไม่อ้าง
ตัวนี้โยนเพาะตัวผ้าสีฟ้า
ครับ เสียงค่อนข้างโตหน่อย ไอ้พวกนี้เสียงเล็ก
ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ละ
ตัวนี้600
อ๋อ600ตัวเสียงดีนะ
600 แต่ตัวนี้1,000โน่น1,000
อันนี้คู่อ่าง1,000
1,000มี3-4 ตัว
นี่แหละเดี๋ยวผมจะคัดไปแบ่ง FC เผื่อท่านใดสนใจนะติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ตัวละ 600
ก็ราคาเนี่ยราคาตามที่ผมลงเลยนะครับพอดี
ไอ้ตัวนี้จะขยันคูหน่อย
ผมก็มาแบ่งน
ถ้าไป
กให้ผู้ใหญ่เขานะครับแบ่งปันกันไปดูแลเนาะ
ก็เคยเอาไปอะเนาะก็รู้ว่าผมโกหกไหม
<laughs> ไม่โกหกไม่โกหกนี่วันนั้นจะว่านั่นวันนั้นมาซื้อเทพนมไม่เห็นยก
ลูกยายบ้อง
ผมมาซื้อแต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่ามันยกสวยวันนั้นผมก็ไม่เห็นตอนยก
ลูกยาย ก็ไม่สบายลูกยายบ้อง
เอาไปบ้านยกระเบิดเถิดเทิงเลยโอ้โหยกสวยแต่ตัวนี้เห็นหน่อยๆเนี่ยแต่ว่าผู้ใหญ่ว่าเมื่อกี้ยกสองปีกแต่ว่าผู้ใหญ่ว่ามันเป็นบางไผ่บ้าง แล้วก็บางทีก็ ยกสองปีกสวยๆตัวเนี้ยนะแต่ยกทุกเที่ยวนะ
ยกสองปีกสวยๆเลย ครับ ยกทุกเที่ยว
วันนั้นซื้อวัดดวงไปก็โอ้โหผู้ใหญ่นี่แน่นอนจริงๆนกแกไม่เคยโกหกเลยไปยังไง
ไอ้ตัวนั้นเก่งนะ แล้วไอ้สองกุกผู้อ้างเป็นไง
บอกไปบอกยังไงไปอย่างนั้น ดี
ที่เอาไปก่อนที่ปิดตัวนะ
ดีเสียงดีจัดเลย
ก็ลูกมันย้าย ก็เสียงดีดิ
เสียงแบบเสียงขั้นเทพเลยตัวนั้นอะที่หมอไปนะ
ลูกยายบอก ทิ้งเงินเป็นพันนั้นน่ะคู่นั้นน่ะบอกให้ <laughs> เพราะว่ามันเสียเส้นผม
ถ้าตัวไหน ผู้ใหญ่ว่าเสียงดีเนี่ยผมเอาไปเนี่ย
ลูกจับผิดนี่เสียงดี
เสียงลูกคอนี่อย่างกระสอนเพชร
โยนเพาะ
โยนเพาะ
ได้ที่นาเจ้าของไอ้ตัวนี้
นี่ครับราคาก็ตามที่รีวิวนี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้
ไอ เสียงดีแล้วไม่ค่อยขันนะไม่อยากให้ไปหรอกมันเสียชื่อ เขาซื้อไปแล้วเมื่อคืนไม่ว่า เปลี่ยนเลยเปลี่ยนให้เลย
<laughs>
นะมีเด็กน้อยไม่อยากได้บอกไม่อยากไปเลยเดี๋ยวมันไปโกง เอาไว้นี่เนี่ยมันไหนๆมันกลับมาแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะคัด
ในผู้อ้างเสียงโต
ตัวนี้แต่ตัวนี้ ครูดีเนี่ยตัวนี้
ผู้เก่ง
ตัวนี้ครูดีตัวนี้ก็ดีแล้วก็นี่ดี
อันนี้นกเขา อันนี้ นกบนเขา
นี่ดี ครับที่ผมมองในวันนี้นะ
ไอ้เทพนมมันต่อได้แล้วนะ
ที่ผมมองว่าชุดประมาณเนี่ยแล้วก็ชุดหน้าบ้านนุ่น
4-5 ตัวแล้วนะ
ชุดหน้าบ้านนุ่นกี่ตัวไม่รู้อะเดี๋ยวผมคัดไป
หน้าบ้านมี2 ตัว
เดี๋ยวผมคัดไปคัดแบบว่าไปแบ่ง FC นี่เอาไปถึงไปเล่นได้เลย
ยังมีนกต่อตัวหนึ่งกุกเดียว เรียบเบา
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะนำนกพวกนี้กลับบ้านไปแล้วผมไปรีวิวให้รับชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ลูกสาวไปเอาก็มีคนมานะ คนมา มาไม่เอานกถ้าเราจะเล่นพระอีกแล้ว
โอ้โห พอละพระเยอะนะ
เพราะผมเล่นพระไปสี่
อ้าวมาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวผมลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ